สวัสดีครับผมช่างตามคลองโยงนะครับวันนี้ก็มีผลงานนะครับตัวท็อปนะครับ งานไม้มะลินะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับ เป็นงานกำคอนะครับแกะ checker นะครับที่คอนะครับ ก็ที่กระโจมมือนะครับ โกดไกหูกวินนะครับใบไม้นะครับ เอ่อเป็นท้ายไม้มะลินะครับรางมะค่าแต้นะครับ ฝังอ่าทองเหลืองนะครับเป็นร่องทองเหลืองข้างในนะครับ ตัวงานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท็อปสุดของรุ่นรางไม้นะครับ ราคาก็จะสูงนะครับไม้มะลินะครับ ปีกเอ่อ roller นะครับสี่สิบห้าเซนเสริมยางคู่นอกได้หนึ่งคู่นะครับ ปลายเรียวนะครับตัวนี้อ่ารางเมตรสี่สิบชักเก้าสิบนะครับตัวนี้ ปีกสี่ห้านะครับ เป็นหลังอ่อนนะครับตัวนี้ ไกเซฟนกนะครับ เซฟนิ่มนะครับ ยกขึ้นก็พอดีสายตานะครับ ไม่อ่อนไม่แข็งนะครับท้ายผมจะทำประมาณนี่ครับศอกหนึ่งนะครับ คือเวลาถ้าถ้าท้ายมันยาวเกินเวลาเราถือปืน เรายกขึ้นมันจะติดจักรแล้นะครับมันจะช้านะครับถ้าเรายิงปลาฮุบอย่างเช่นปลาสวายปลากายนะครับ ถ้าท้ายอยู่แค่ข้อศอกเราเนี่ยครับเราถืออยู่เรายกเล็ง เจอปลายปืนมาดีครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาสองตัวนะครับเป็นคู่แฝดครับ ตัวนี้ก็จะไปก่อนนะครับคู่นี้ ไม้มะลิเช่นกันครับลามาคาแต้ไกเซฟนก สเต็ปเดียวกันครับตัวนี้ ฝังทองเหลืองครับปีกสี่ห้านะครับชาร์จเก้าสิบเท่ากันนะครับปลายเรียว นะครับลายไม้มะลินะครับ ตัวนี้พานท้ายไม่ใหญ่นะครับบางคนคิดว่ามันใหญ่นะครับตัวนี้ ที่ผมทำส่วนใหญ่ตอนนี้จะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เซนนะครับประมาณฝ่ามือครับนิดนะครับ ใหญ่จัดแล้วน้ำหนักมันจะสูงครับมันเทอะทะเกินไปครับ หลังอ่อนครับ ส่วนชุดต่อไปก็ เหลือแกะลายนะครับแกะลาย ทำร่องนะครับเข้ารางนะครับลงเงาก็พร้อมส่งครับยี่สิบตัว ก็ขอฝากนะครับพี่ๆน้าๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับในผลงานนะครับปืนยิงปลานะครับและพานท้ายยิงปลานะครับก็ติดต่อนะครับสอบถามมาได้ที่เอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง เจ็ดนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ